ไปทำ pepparkakshus กัน
สวัสดีค่ะทุกคนใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วไปทำบ้านขนมผิงกัน แล้วนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆของเราที่เตรียมไว้ทำเลยนะ ไปดูสิว่าบ้านขนมผิงของใบกับเจ้าอเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง เริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องขนมผิงกันก่อนค่ะ ขนมผิงชุดนี้ก็จะมีบ้านทั้งหมด3หลังนะคะ
อะไรนะ ทาดาโอ้ยสวยมากโอ้ยมันมีรอยแตกด้วยมันมีหลังคามันแตกอะ ทุกคน หลังคามันแตกเห็นไหม
มามาทำหล่น
มาไม่ได้ทำหล่น
หลังคาแตก
เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูค่ะทุกคนว่ามันจะได้ไหมอันใหญ่แตกเลย
เฮ้อนอยอ่ะทำไมหลังคาต้องแตกด้วย แบบนี้ทำไง
ทุกคนนอกจากหลังคาจะแตกแล้วดูตัวบ้านก็แตกอีกไม่รู้เพราะอะไรอ่ะมันน่าจะแตกมาตั้งแต่ที่ร้านค้า
มามาต้อง
เพราะเราไม่ได้ทำหล่น
อันนี้ไม่แตก
ใช่ หลังใหญ่แตกไปแล้วไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราทำหลังเล็กกันก่อนนี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ของมันจะบอกว่าน่ารักมากๆ
ดีนะที่ในกล่องเนี่ยมีบ้านมาให้ตั้ง3หลัง แต่หลังใหญ่แตกไปแล้วก็เหลือหลังเล็กอะทุกคน เดี๋ยวทำหลังเล็กแล้วกัน
อุตส่าห์ตั้งใจจะมาทำกับยายอแตกแบบนี้หน่อยไม่หายเลยแล้วแตกหลังใหญ่ด้วยนะ
<laughs> แล้วตอนนี้เราก็นั่งรอน้ำตาลให้มันละลายนะคะ
มาค่ะทุกคนกาวเริ่มหายนี่แล้วเหยียบแขนให้หม่อมนะหน่อยค่ะ
ที่เห็นใบถืออยู่นะแล้วก็ที่บอกว่ากาวอ่ะจริงๆมันเป็นน้ำตาลขนมนะทุกคนที่เอาไว้ติด pepparkaka โดยเฉพาะค่ะ แล้วก็สามารถกินได้ด้วย มาค่ะ ประกอบบ้านกันดีกว่าดูใบได้จั่วทั้งสองด้านแล้ว เป็นไงตะมุตะมิไหม
แล้วต่อไปเราจะลงหลังคากันทุกคนขั้นตอนต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะติดหลังคามันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหม เห็นไหมน่ารักไหมน่ารักไหมอ่ะ น่ารักดูเป็นบ้านหัวใจอ่ะ เดี๋ยวแตกเดี๋ยวรอครีมก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรอกาวก่อน ทุกคนได้บ้านแล้วนะดูเราติดหลังคาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยน่ารักไหม
อันน่ารักมา
น่ารักจริงนะน่ารักจริงดู ทางนี้เป็นประตูทางเข้าเห็นไหม
และพอเราประกอบหลังแรกเสร็จเราก็ประกอบหลังที่2ต่ออย่างไม่รีรอ แล้วตอนนี้เราก็ได้บ้านครบทั้งสองหลังแล้วทุกคน สวยไหม เมื่อได้บ้านแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ถึงเวลาตกแต่งค่ะทุกคน
ทุกคนดูตอนนี้บ้านยายอเสร็จแล้วนะคะติดอันนี้เสร็จแล้วจะติดตรงไหนอีก
ให้ติดบ้านหม่าม้า
โอเคเราจะติดให้หม่าม้าด้วยเหรอ
เป็นไงบ้านของใบกระจ้อน่ารักไหม ยิ่งพอใส่ลูกกวาดไปนะ สวยกว่าเดิมอีก น่ารักตะมุตะมิสุดๆดูดิพี่ใบชอบอ่ะ อยากมีบ้านแบบนี้สักหลังจริงๆค่ะ ถ้าเป็นจริงได้ก็คงจะดีเนาะ
ทุกคนแล้วนี่ก็คือบ้านของพวกเราเป็นไงสวยไหม สวยไหมคะดูหลังคาสวยไหมอ่ะ
อันนี้ของหม่าม้าอันนี้ของอ
โอเคเป็นไงให้กี่คะแนนสำหรับบ้านขนมผิงพวกเราคะ
เพื่อนๆให้ใบกับเจ้าอกี่คะแนน แล้วหลังจากที่เราตกแต่งบ้านขนมผิงเสร็จเราก็มาตกแต่งขนมผิงแยกต่ออีกต่างหากค่ะ เป็นไง